Hoyt Xakt Package นะครับก็เป็นชุดอุปกรณ์แบบพร้อมยิงเลยนะครับที่ทาง Archery Thai เนี่ยเราจัดเป็นเซตอุปกรณ์ไว้ให้นะครับในชุดเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์หลายอย่างครับที่เราสามารถจะใส่รวมทั้งหมดเนี่ยนำไปใช้ยิงได้ทันทีนะครับเก็บทุกอย่างในกระเป๋าใบเดียวแล้วก็สามารถจะเดินทางไปที่สนามไปฝึกซ้อมได้ง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราลองมาดูกันครับว่าในชุดอุปกรณ์ตัวนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ ในส่วนของตัวด้ามนะครับตัว Hoyt Xakt นะครับก็จะเป็นด้ามที่มีความยาว 25 นิ้วนะครับเป็นอลูมิเนียม CNC ที่ทำสีแบบ powder coat นะครับก็จะมีหลายสีให้เลือกนะครับตัวคันธนูตัวนี้ผมว่าเป็นราคาที่ราคาคุ้มค่ามากสำหรับคนที่อยากได้จะธนูคันดีๆสักคันหนึ่งเพราะว่าอย่าง Hoyt Xakt ตัวนี้เป็นตัวด้ามที่เป็นของ Hoyt นะครับทำในอเมริกาแล้วก็คุณภาพดีมากๆครับ สำหรับในส่วนลิ้มที่มากับตัวชุดตัวนี้นะครับจะเป็นของ WNS รุ่น Delta Fiber นะครับตัวนี้ตัวลิ้มจะเป็นวัสดุโฟมแล้วก็ไฟเบอร์กลาสเวลาที่เราเลือกใช้นะครับจะต้องเลือก 2 อย่างก็คือขนาดแล้วก็น้ำหนักดึง ขนาดจะมีให้เลือก 3 ขนาดครับก็คือมี short medium แล้วก็ long วิธีการเลือกง่ายๆก็คือเลือกจากความสูงของผู้ยิงครับโดยขนาด short เนี่ยสำหรับคนที่มีความสูง 165 เซนติเมตรลงไป medium ก็คือประมาณ 165ถึง175 แล้วก็ใครที่สูงเกิน 175 ก็ให้เลือกเป็นขนาด long ครับพอเลือกขนาดเสร็จแล้วเราต้องเลือกน้ำหนักดึง น้ำหนักดึงก็คือแรงดึงที่เราต้องใช้ออกเวลาที่เราดึงสายธนูออกมานะครับซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับความแข็งของตัวปีกตัวนี้ จะมีให้เลือกตั้งแต่ 18 ปอนด์ 20 ปอนด์ 24 ปอนด์ แล้วก็ 30 ปอนด์ สำหรับคุณผู้หญิงนะครับหรือว่าน้องๆนะครับก็จะใช้เป็นขนาดประมาณ 18 หรือว่า 20 ปอนด์ดึงสบายๆนะครับสำหรับคุณผู้ชายก็อาจจะเลือกเป็นที่ 20 ปอนด์หรือว่า 24 ปอนด์ส่วนใครที่ต้องการคันธนูหนักๆหน่อยนะครับน้ำหนักดึงสูงๆหน่อยก็อาจจะเลือกเป็นที่ขนาด 30 ปอนด์ก็ได้ครับ ในชุดนะครับก็จะมีลูกธนูให้ทั้งหมด 6 ลูกครับจะเป็นลูกธนูคาร์บอนของ Win Win นะครับรุ่น Challenge เป็นลูกธนูที่ประกอบมาเสร็จเลยนะครับสามารถจะไปใช้งานได้ทันทีนะครับในชุดนี้มี 6 ลูกถ้าใครต้องการเพิ่มก็สามารถจะซื้อเพิ่มแยกต่างหากได้นะครับคราวนี้ที่ตัวลูกธนูนะครับลูกธนูเนี่ยมันจะมีขนาดของมันมีเบอร์ของมันที่เราเรียกว่าเป็นความแข็งของลูกธนูนะครับซึ่งต้องเลือกให้สัมพันธ์กับขนาดน้ำหนักดึงของตัวลิ้มที่เราเลือกกับคันธนูนะครับวิธีการเลือกง่ายๆก็คือว่าถ้าสมมุติเราใช้ลิ้มขนาด 18 ปอนด์หรือว่า 20 ปอนด์นะครับให้ใช้ลูกขนาดเบอร์ 1,200 ถ้าใครที่เลือกลิ้มขนาด 24 ปอนด์นะครับก็ให้เลือกลูกธนูเป็นเบอร์ 1,100 แล้วก็ใครที่เลือกเบอร์ขนาด 30 ปอนด์นะครับก็ให้เลือกลูกธนูเบอร์ 900 ครับ เราก็จะมีศูนย์เล็งตัวนี้มาให้นะครับเป็นศูนย์เล็งของ WNS นะครับรุ่น SJA 50 นะครับเป็นศูนย์เล็งที่เราสามารถถอดเก็บแล้วก็ประกอบเข้ากับคันธนูได้ครับคราวนี้เดี๋ยวลองมาดูวิธีการใส่เข้ากับคันธนูครับ การใส่ศูนย์เข้าไปที่คันนะครับเราก็จะใส่เข้าไปที่แท่นตัวที่ติดกับคันธนูอยู่ตรงนี้นะครับเราหมุนน็อตตัวนี้ออกมาก่อนแล้วก็สไลด์ตัวก้านศูนย์ตรงนี้เข้ามาแบบนี้นะครับปกติเราจะใส่เข้ามารูที่ 2 จากตรงปลายนะครับมาตรงดูแล้วก็ ไขน็อตตัวนี้เข้าไปให้แน่น ส่วนชิ้นด้านหน้าตรงนี้นะครับเราจะต้องคลายน็อตตัวด้านข้างตรงนี้ออกมาก่อนนะครับคลายมานิดนึงเพื่อให้เราสามารถจะบีบตัวแท่นด้านข้างตรงนี้นะครับเราบีบตัวแท่นตรงนี้ค้างเอาไว้แล้วก็สไลด์ตัวศูนย์นี้เข้ามาในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับถ้าสมมติเราเคยยิงแล้วเราจดไว้ได้ว่าศูนย์ตรงนี้อยู่ที่ตำแหน่งเลขเท่าไหร่เราก็ประกอบกลับเข้ามาที่เดิม พอได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะครับก็หมุนน็อตล็อกด้านข้างตรงนี้เข้าไปให้แน่นครับ ในชุดนี้นะครับจะมีตัว plunger มาให้ด้วยครับตัวนี้เป็นตัว Shibuya DX Plunger นะครับ plunger มันจะเป็นอุปกรณ์ที่มีลักษณะตรงหัวตรงนี้เป็นสปริงครับหน้าที่ของมันก็คือเป็นตัวช่วยค้ำลูกธนูไว้เนี่ยเพื่อให้ลูกธนูเนี่ยมันพุ่งไปจากตรงนะได้ตรงนะครับเวลาพุ่งไปจากคันธนูก็เดี๋ยวจะเอามาใส่เข้าไปที่คันธนูกันครับ สำหรับการใส่ plunger เข้าที่ตัวคันธนูนะครับเราก็ใส่ที่บริเวณรูตรงกลางตรงนี้นะครับที่คันธนูมันจะมี2รูครับแต่ว่าเราจะใส่ที่รูด้านหลังรูที่อยู่ด้านฝั่งตรงนี้ แล้วก็เพียงแค่ไขตัว plunger ตรงนี้ครับเข้าไปให้สุดเกลียวเข้าไปให้แน่นตำแหน่งเนี่ยจะถูกตั้งมาจากตั้งแต่ที่ร้านแล้วนะครับตำแหน่งจะตรงอยู่แล้วเพียงเราใช้ก็เพียงแค่ไขเข้าไปให้สุดให้แน่นแค่นี้เองครับ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่บนตัวเราบ้างนะครับอย่างตัวนี้คือตัว arm guard ของ WNS ครับเป็นตัวที่เราใส่ไว้ที่แขนมือข้างที่เราถือคันธนูนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้สายธนูตีแขนนะครับเวลาใส่เราก็เพียงแค่สอดแขนเข้าไปนะครับ ในตัวเชือกตรงนี้นะครับแล้วก็เชือกด้านหลังตรงนี้ครับเราสามารถจะปรับดึงให้มันแน่นได้ นิ้วดึงนะครับรัดให้แน่นปึ๊บ ตำแหน่งการใส่ที่ถูกต้องนะครับมันจะต้องอยู่บริเวณกลางแขนช่วงด้านล่างตรงนี้อยู่ตรงกลางท่อนแขนตรงนี้ครับแบบนี้ครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้เรียกว่า finger tab นะครับอย่างตัวนี้คือของ WNS รุ่น SF 100 นะครับก็คือเป็นแผ่นหนังใช้รองนิ้วเวลาที่เราดึงสายธนูจะได้ไม่เจ็บนิ้วนะครับเวลาที่เราใส่ก็เราจะใส่นิ้วกลางนะครับสอดเข้ามาในรูเชือกตรงนี้แล้วก็ดึงเชือกตรงนี้ให้แน่นลักษณะนี้นะครับ ที่ตัวแผ่นรองนิ้วตัวนี้รุ่นนี้นะครับมันจะมีชิ้นส่วนอีก2ส่วนก็คือจะมีตัวสำหรับเกี่ยวนิ้วก้อยแล้วก็แผ่นสำหรับวางนิ้วโป้งครับเราสามารถจะเกี่ยวนิ้วก้อยไว้ด้านนี้นะครับแล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยจะวางไว้ใต้แผ่นนี้หรือวางไว้ด้านบนก็ได้ ทั้ง2ชิ้นนี้ทั้งตัวนิ้วก้อยแล้วก็นิ้วโป้งนะครับถ้าใครที่ไม่ถนัดก็สามารถจะถอดออกได้ครับอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่จะมาในชุดตัวแพ็กเกจตัวนี้ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าสายขึ้นคันครับตัวนี้เป็นเชือกที่จะใช้สำหรับการขึ้นสายธนูนะครับเดี๋ยวเราจะลองสอนวิธีการใช้การประกอบคันตัวนี้ให้ดูครับ ตัวลิ้มหรือว่าตัวปีกของคันธนูนะครับสองข้างมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันจะมีตัวที่สำหรับใส่ด้านบนกับใส่ด้านล่างมันจะมีเขียนอยู่ที่ตัวลิ้มครับอย่างถ้าเป็นด้านล่างนะครับจะเขียนว่า lower ส่วนถ้าเป็นลิ้มบนนะครับจะเขียนว่า upper ครับเวลาใส่ก็ดูตรงนี้ให้ถูกก่อน การใส่ตัวลิ้มหรือว่าตัวปีกเนี่ยนะครับเข้ากับตัวด้าม Hoyt Xakt ตัวนี้ก็คือเราต้องดูตัวสลักตัวสีเงินตรงนี้นะครับให้มันเข้าไปในตัวร่องสีดำตัวช่องตรงนี้ แล้วก็ดันเข้ามาครับให้มันลงร่องตรงนี้แล้วดันเข้าไปให้สุดนะครับปึ๊บมันก็จะดันเข้ามานะครับตัวสปริงมันก็จะล็อกไว้นะครับอันนี้มันก็ยังขยับได้อยู่อันนี้ไม่เป็นไรนะครับเราแค่ดันเข้ามาให้สุดเฉยๆเดี๋ยวพอเราขึ้นสายธนูไปมันก็จะดึงตึงให้แน่นเองครับ สายธนูนะครับ ปลายสองข้างมันจะเป็นลักษณะเป็นห่วงสองข้างที่มีขนาดไม่เท่ากัน จะมีห่วงใหญ่กับห่วงเล็กนะครับ เวลาที่ประกอบเข้ากับคันธนูนะครับ เราจะใส่ห่วงใหญ่ก่อนเสมอนะครับ โดยการใส่ห่วงใหญ่เข้าไปที่ปลายลิ้มด้านบนนะครับ ลิ้มด้านบนนะครับ เราลูดเข้ามา อันนี้คือใส่ด้านบนเข้ามาตรงนี้ครับ ส่วนปลายด้านล่างนะครับ เราก็จะห่วงเล็กเกี่ยวเข้าไปที่ร่องมันตรงนี้ให้เข้าที่ไปเลยนะครับ แล้วสายธนูก็จะต้องพาดไปอยู่ด้านแบบนี้นะครับ ให้โค้งไปกับตามลักษณะของตัวปีกให้เข้าร่องไปแบบนี้ครับสำหรับเชือกตัวสายขึ้นคันตัวนี้นะครับ ปลายสองข้างก็จะหน้าตาไม่เหมือนกันครับ จะมีหัวใหญ่กับหัวเล็กนะครับ เวลาเราใส่อันนี้เราจะเอาหัวใหญ่ใส่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยด้านล่างของคันธนูเนี่ยเราใส่สายธนูเข้าไปเข้าที่แล้ว เราก็ห่วงอันใหญ่ตรงนี้ตัวหัวอันใหญ่นะครับสวมทับเข้าไป สอดเข้าไปตรงปลายแบบนี้แล้วก็ดันเข้าไปให้สุดแบบนี้ครับ ส่วนปลายด้านบนนะครับ เราก็จะเอาปลายเชือกที่เป็นหัวขนาดเล็กนะครับ มาสวมเข้าไปที่ปลายตรงนี้ ใส่เข้าไปที่ปลายตรงนี้ครับ แบบนี้ครับ การขึ้นสายตัว Hoyt Xakt ตัวนี้นะครับ พอเราใส่ตัวเชือกนะครับ ตัวลิ้มสายขึ้นคันตรงนี้ไปเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาเท้าเหยียบนะครับ เท้าเหยียบที่ตัวเชือกสายขึ้นคัน มือหนึ่งนะครับ ก็ดึงคันธนูขึ้นมานะครับ ให้ตัวลิ้มมันโก่ง แล้วก็เราก็เอื้อมมือเข้าไปอีกมือหนึ่งครับ เพื่อจะลูดตัวสายธนูเข้าไปให้มันเกี่ยวที่ตัวปลายของตรงลิ้มแบบนี้ แล้วก็ลงช้าๆแบบนี้นะครับ เวลาถอดออกก็ทำเหมือนกันครับทำย้อนกลับก็คือเราดึงขึ้นมาให้สายธนูมันหย่อนนะครับ แล้วก็ปลดสายธนูออกแบบนี้ก็จะสามารถถอดคันธนูออกมาได้นะครับ จังหวะที่เราขึ้นสายมานะครับ เกี่ยวเข้าไปแบบนี้แล้วนะครับ พอเราจะไปใช้ยิงก็คือเราถอดตัวเชือกสายขึ้นคันที่เราใช้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เช็คว่าตัวสายธนูเนี่ยมันเข้าร่องทุกอย่างพร้อมที่จะใช้งานหรือยังนะครับ โดยการดึงสายธนูมาช้าๆแบบนี้ครับ ดึงมาสั้นๆแล้วปล่อย ปึ๊บแบบนี้ดึงเช็คแบบนี้ 2-3 ทีนะครับ ว่าตัวลิ้มตัวสายธนูเข้าล็อกหรือยังพอเข้าล็อกพร้อมแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ประกอบส่วนอื่นของคันธนูต่อเข้าไป แล้วก็นำไปใช้ยิงได้ครับ